สวัสดีครับจ่าพาจกครับ มื้อนี้มาภาคอีสาน นี่ก็มาอยู่หน้าแคมป์คนงานครับ พนักงานหลังเลิกงาน นี่ก็เป็นหม้องอยู่หม้องเซาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง พนักงานทั้งหลาย มาอยู่ดนจนปลูกตะไคร้จนขึ้นบักพริกบักเขือพู้นล่ะครับ สภาพบรรยากาศการอยู่การกินอยู่ป่า อยู่ป่าแต่ว่ามีตู้เย็น นี่ครับฝีมือตายวง ปลูกบักถั่ว ปลูกบักแตงโมครับ นี่ครับบรรยากาศหลังเลิกงานกำลังไปซื้อเนื้อมาก้อยกันครับ นี่ก็ปลูกบักเขือเล่นจนใหญ่แล้วครับ อยู่พู้นมีอีกนานหนึ่งเพิ่นปลูก ป่ายวง